สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันศุกร์ที่ 30 ตุลาคม 2558 ราคาทองคำเมื่อวานยังโดนแรงเทขายอย่างต่อเนื่องนะคะ จากปัจจัยความกังวลในเรื่องการปรับขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนะคะ ที่มีการประเมินว่าน่าจะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมปีนี้นะหลังจากที่การประชุมเฟดเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมานะคะ เฟดมีการส่งสัญญาณว่าจะพิจารณา ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะในการประชุมเดือนธันวาคมนี้ก็เลย ตอนนี้นะคะก็เลยกลับมาเป็นปัจจัยที่กดดันกับราคาทองคำก่อนหน้านั้น เคยเป็นปัจจัยบวกนะคะเพราะว่ามีการ คาดว่าเฟดจะเลื่อนการปรับขึ้นดอกเบี้ยเป็นปีหน้าไปนะคะเงินดอลลาร์ ที่อ่อนค่าลงไม่ได้ช่วยราคาทองคำเท่าไหร่นะคะเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงจากตัวเลข GDP ไตรมาส 3 ของสหรัฐอเมริกา ที่ออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้นะคะราคาทองคำหลุดแนวรับ 1,150 ดอลลาร์นะคะแล้วก็ปิดตลาดเมื่อคืนนี้ 1,146 ดอลลาร์ลดลงไป 10.8 ดอลลาร์นะคะ GDP ไตรมาส 3 ของสหรัฐอเมริกาขยายตัวแค่ 1.5% นะคะต่ำกว่าที่ตลาดคาดการว่าจะขยายตัว 1.6% นะคะแล้วก็ต่ำกว่าไตรมาส 2 ที่ขยายตัว 3.9% ด้วยนะคะ ส่วนตัวเลขตัวหนึ่งก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเป็น ตัวเลข ดัชนีการทำสัญญาขายบ้านนะคะที่รอปิดการขายเดือนกันยายนของสหรัฐอเมริกาปรากฏว่าลดลง 2.3% นะเหลือ 106.8 นะคะก็เป็นการปรับตัวลง เดือนที่ 2 ติดต่อกันนะคะ ส่วนจำนวนผู้ขอสมัครว่างงานรายสัปดาห์เนี่ยออกมานะคะก็ถือว่าดีนะคะดีกว่าที่คาดการไว้ตัวเลขแค่เพิ่มขึ้น 1,000 รายนะคะเป็น 260,000 รายเท่านั้นนะคะ สำหรับคืนนี้นะคะสหรัฐอเมริกาจะเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจหลายตัวทีเดียวนะคะ มีดัชนีราคาผู้บริโภคนะคะขอโทษนะคะดัชนีราคาการใช้จ่ายผู้บริโภคพื้นฐานหรือว่า PCE เดือนกันยายนนะคะ คาดว่าจะเพิ่มขึ้น 0.2% นะคะเมื่อเทียบกับรายเดือนตัวนี้เป็นตัวอัตราเงินเฟ้อที่เฟดใช้ดูนะคะ การใช้จ่ายผู้บริโภคเดือนกันยายนตลาดประเมินว่าน่าจะเพิ่มขึ้น 0.2% นะคะชะลอตัวลงจากที่เดือนสิงหาคมเพิ่มขึ้น 0.4% ส่วนดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนตุลาคมนะคะของมหาวิทยาลัยมิชิแกนนะคะเป็นตัวเลขปรับปรุงแล้วตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นนะคะจาก 92.1 เป็น 2.6 นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตัวเลขออกมา ผิดเพี้ยนจากที่ตลาดคาดการไว้เยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นดีกว่าหรือแย่กว่าเนี่ยอาจจะมีผลกับเงินดอลลาร์และส่งผลต่อราคาทองคำได้นะคะ ระยะสั้นราคาทองคำมีแนวรับสำคัญที่ 1,140 ดอลลาร์นะคะซึ่งเป็นแนวรับของเส้น ค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ 50 วันและ 100 วันนะคะวันระยะสั้นตรงนี้อาจจะเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งนะคะและราคาทองคำอาจจะมาพักฐานที่เรนตรงนี้นะคะ แต่ถ้าหลุดแนวรับตรงนี้นะคะจะมีแนวรับถัดไป 1,130 ดอลลาร์นะคะ ส่วนแนวต้านนะคะคงไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่ 1,160 นะคะ แล้วก็ 1,170 ดอลลาร์นะคะการลงทุนในโกลด์ฟิวเจอร์นะคะ แนะนำเปิดสาขายถ้าเกิดราคาทองคำหลุด 1,140 ดอลลาร์หรือกรณีที่ ปรับตัวขึ้นเข้าใกล้ 1,160 ดอลลาร์นะคะจุดตัดขาดทุนฝั่งขาย 1,170 ดอลลาร์ นะคะอยากเก็งกำไรฝั่งซื้อดู 1,140 ดอลลาร์ก็ได้นะคะว่าอาจจะมีการ rebound เกิดขึ้น ส่วนตลาดหุ้นไทยปรับตัวลงแรงนะคะโดยเฉพาะช่วงบ่ายนะคะมีแรงเทขายกำหนัก นะคะปัจจัยเหมือนทองคำเลยนะคะก็ เฟดส่งสัญญาจะปรับขึ้นดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมก็เลยทำให้มีเม็ดเงินเนี่ยไหลออกจากตลาดหุ้นเกิดใหม่นะคะรวมถึงตลาดหุ้นไทยด้วย สังเกตว่านักลงทุนต่างประเทศนะช่วงนี้ก็ขายค่อนข้างสนักทีเดียวนะคะจะมีนักลงทุนรายย่อยกลุ่มเดียวนะคะที่เมื่อวาน ซื้อยังซื้อสุทธิต่อนะคะ 5,400 ล้านบาทแรงขายมาจากนักลงทุนต่างประเทศ ขายออกมา 2,800 ล้านบาทนะคะนักลงทุน ที่เป็นพอร์ตโบรกเกอร์นะคะก็ขายกันหนักเหมือนกัน 2,300 ล้านบาทส่วนในตลาดอนุพันธ์หรือตลาด TFEX นะคะนักลงทุนต่างประเทศ มียอดขายสุทธิในเซ็น50 ฟิวเจอร์ต่อเนื่องนะคะติดต่อกันเป็นวันที่ 3 แล้วนะคะเมื่อวานปริมาณเยอะทีเดียว 11,113 สัญญานะคะเป็น indicator ที่ไม่ดีนะคะมุมมองต่อตลาดหุ้นไทยในทางที่ลบนะคะ สัญญาเดือน Z นะคะเดือนธันวาคมเมื่อวานหลุดแนวรับที่เราให้ไว้ 900 จุดนะคะเราก็แนะนำว่า ให้เปิดสาขายถ้าหลุดแนวรับตรงนี้นะคะเพราะว่ามองว่าจะเกิดสัญญาณขายเกิดขึ้นนะคะก็ ถ้าเกิดใครเปิดสาขายไว้นะคะก็ถือต่อไปก็ได้นะคะใครยังไม่ ทำ ไม่มีสถานะใดนะคะเปิดสาขายได้นะคะถ้าเกิด ตัวฟิวเจอร์ Series Z นะคะขึ้นมาประมาณ9 ใกล้895ถึง900 จุดนะคะ แล้วก็ให้จุดตัดขาดทุนไว้ที่ 905 จุดนะคะจะปิด สถานะขายต่อเมื่อนะคะซีรีส์ Z ลงมาประมาณ 880 จุดนะคะหุ้นกลุ่มหลักๆที่หุ้นต่างประเทศนิยมนะคะเป็นหุ้น Big Cap ไม่ว่าจะเป็นพลังงานแบงก์ช่วงนี้อาจโดนแรงเทขายกระหน่ำอยู่นะคะส่วนหุ้นที่น่าสนใจยังเป็นหุ้นที่มี story นะคะที่รับผลประโยชน์จากโครงการลงทุนภาครัฐต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างกลุ่มสื่อสารนะคะ ส่วน Single Stock Future ที่แนะนำนะคะ CK Future KTB Future นะคะ CK Future ราคาหุ้น CK เมื่อวานปรับตัวลงมาที่แนวรับนะคะ27 บาทแล้วก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นจุดตรงนี้แนะนำให้เข้าซื้อได้นะคะประเด็นบวกสำหรับ CK ยังมีนะคะการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานนะคะต่างๆก็ยังเป็นปัจจัยบวกสำหรับหุ้นกลุ่มรับเหมานะคะแล้วก็ CK ก็มีงานอยู่ในมือเยอะทีเดียวด้วยนะคะส่วน KTB Future นะคะราคาหุ้น KTB ปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องนะคะจากการซื้อขายวันพุธนะคะแล้วก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงต่อนะคะอาจจะลงไปถึง 16 บาท 50 สตางค์นะคะแต่ที่แนวรับตรงนี้นะคะเป็นจุดต่ำสุดของหลายสัปดาห์ก่อนนะคะการเก็งกำไรระหว่างวันยังสามารถเปิดสาขายเก็งกำไรได้นะคะและเกิดราคาหุ้นกลับเข้าใกล้แนวรับ 16 บาท 50 สตางค์นะคะก็เป็นระดับที่น่าสนใจในการเข้าเปิดสาซื้อเก็งกำไรได้เหมือนกันค่ะจุดตัดขาดทุนนะคะสำหรับการเล่นฝั่งซื้อให้ไว้ที่ 16 บาทถึง 16 บาท 20 สตางค์ค่ะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ